คุณแทนก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จได้เข้าสภาจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนาะเพียงแต่ว่าเป็นฝ่ายค้านและทิศทางการสู้ต่อไปของประชาธิปัตย์เราจะทำยังไงบ้างคะ
ก็เราต้องทำหน้าที่ในฐานะเราเป็นพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองนะครับ
อืม
ในบทบาทของการเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เราก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
เรื่องที่รัฐบาลเคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชนเราก็จะทวงถามให้กับประชาชน
เราเห็นว่าเพื่อไทยก็มีจุดที่พลาดพลั้งหกเดือนนโยบายอันใหญ่ๆก็ยังมองไม่เห็นก้าวไกลก็เจอจุดที่พลาดพลั้งอย่างเรื่องปมขบวนเสด็จ เราไม่มีพรรคที่อยู่ตรงกลางที่จะอยู่ในใจคนที่จะได้คะแนนเยอะๆอ่ะ มันจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ไหมคะสำหรับประชาธิปัตย์
วันนี้คนต้องการทางเลือกที่สาม
อืม
ที่ให้ความหวังได้เพราะคนก็เชื่อว่าถ้าเลือกก้าวไกลคุณไปได้ไม่สุด เลือกเพื่อไทยเดี๋ยวก็มีปัญหาเพราะว่า ต้องยอมรับเพื่อไทยมันมีคนมอนิเตอร์อยู่หลายคนถูกไหมฮะ คราวนี้ผมคิดว่า ถ้าประชาธิปัตย์ใช้ว่วงเวลาที่เป็นฝ่ายค้าน
อืม
เรียกความศรัทธาเรียกความน่าเชื่อถือ และสร้างบทบาททางสังคมได้ก็เป็นทางเลือกที่สามให้ให้ให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้เหมือนกันครับ
อืม นี่ขอโทษนะอย่างสโลแกนคราวที่แล้วอ่ะประชาธิปไตยสุจริตอ่ะ คือคนอาจจะมองว่ามันจับต้องไม่ได้หรือเปล่าเท่านี้มันไม่พอเปล่า
ก็ก็ก็ผมเลยบอกว่าการเลือกตั้งทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันทางความคิด
อืม ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคำสโลแกนนโยบายมันสำคัญหมดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องปรับเปลี่ยนก็คือว่า
อืม อืม
เดิมทีประชาธิปัตย์จะบอกว่า เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าประกันรายได้คนไม่เข้าใจคนไม่ make sense เราต้องกล้าพูดว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่านี้บาท
อ่า
เงินเดือนปริญญาตรีเท่านี้บาทเรียนฟรีเท่าไหร่ข้าวตันเท่าไหร่อ้อยเท่าไหร่
อืม
ยางกิโลเท่าไหร่ถ้าเราประกาศอย่างเงี้ยผมคิดว่าคนเชื่อ
คือเอาให้มันชัดๆง่าย
ต้องพูดให้ชัด อ่าแต่เดิมทีในสมัยก่อนเราเราเราจะบอกเพิ่มค่าแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ๆอ๋อ
ประกันรายได้ยี่สิบ พอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร
อืม
เกษตรกรเข้าใจหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านโยบายพรรคหรือคำพูดของเราเนี่ยเราต้องกล้าเปลี่ยนให้คนจำได้ง่ายผมคิดว่าไอ้นี่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คนไทย
แล้วถ้าไม่นับเรื่องตัวเลขที่มันดูเหมือนเป็นประชานิยมอ่ะตัวส่วนอื่นอย่างอย่างก้าวไกลอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็มีจุดที่เข้า ท้าชนพร้อมชนกับการปรับเปลี่ยนระบบระบบยุติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วของเราอะค่ะเราพร้อมชนไหม
ผมคิดว่าจุดยืนเราเนี่ย เรามีจุดยืนประชาธิปไตยอยู่แล้ว
อืม
สองอะไรที่ไม่มีความเสมอภาคในสังคมนี้เรากล้าพูดอยู่แล้วผมคิดว่า สิ่งที่ผ่านมา <coughs> จากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย ยกตัวอย่างเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
อ่า
ผมคิดว่าประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคเดียวที่ออกไปเล่นอยู่
ก็
อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับ
ใช่ ก็แรงอืม
อ่าเราเล่นเรื่องนี้สุดเหมือนกันว่าหนึ่ง สอง สามคืออะไรส่วนผมคิดว่าในอนาคตเรากล้าจะประกาศจุดยืนเรื่องอะไรไหมเรากล้าอยู่แล้วแต่ว่าจุดยืนที่ต้องประกาศนั้นต้องเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าผมพูดตั้งแต่วันนี้
อืม
ไม่ได้เพราะเราอยู่ในช่วงที่ ศึกษาว่าอะไรที่เราควรประกาศจุดยืน
นอกจากเรื่องที่คนอาจจะมองว่าเราชอบกักแล้วเนี่ยเราลองรีวิวหน่อยไหมคะว่าจุดอ่อนที่เรามีณตอนนี้มันคืออะไรเพื่อที่จะกลบมันให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
คุณเชื่อผมนะครับจุดอ่อนประชาธิปัตย์คือความสามัคคี ถ้าเมื่อไหร่ความสามัคคีไม่เกิดขึ้นภายในพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เข้มแข็ง
อืม มันไม่มีมานานแล้วเท่าไหร่คะ
ก็ผมคิดว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคนั่นคือรอยร้าวที่ทำให้ความสามัคคีมัน บั่นทอนความสามัคคีให้ลดลงลดลง
แต่เอาจริงๆนะอย่างปมหัวหน้าพรรคอะค่ะก็มีข้อครหานะคือหมายถึงว่าสามารถถูกหยิบยกจากฝ่ายตรงข้ามมาโจมตีได้ตลอดเวลาเพราะเรื่องมันค้างอยู่ตรงนี้ไง
ผมคิดว่าหยิบยกเรื่องอะไรล่ะเพราะในเมื่อปมหัวหน้าพรรคเขาไม่ได้เขาไม่ได้โดนคดีนี่
อืม
เพียงแต่คำกล่าวหาผ่านสื่อสังคมแต่ในทางกระบวนการยุติธรรมเขาไม่ได้โดนนี่
อืม ภาพที่สังคมมองประชาธิปัตย์นะคะถ้าวันหนึ่งจะต้องมีการเลือกตั้งแล้วก็มีการจับมือกันตั้งรัฐบาลประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยคงไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ผมยังไม่ตอบดีกว่าเพราะยังไม่เกิดขึ้นผมคิดว่าสมการทางการเมือง
อืม อืม
วันนี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดอันนี้ต้องต้องต้องพูดข้อเท็จจริงก่อนครับ การเมืองคือการต่อรอง
ค่ะ
นะครับการเมืองคือผลประโยชน์นี่ต้องยอมรับที่คนบอกว่าการเมืองคือประชาธิปไตยการเมืองคือประชาชนใช่ทั้งหมดการเมืองคือการต่อรอง
อืม
การเมือง วันหนึ่ง สองลุงบอกว่าไม่จับกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยบอกไม่จับสองลุงมันก็เกิดขึ้นแล้ว
เขาก็ยังจับกันได้โมเดลนี้เนี่ยใช้ได้กับประชาธิปัตย์บวกก้าวไกลไหมคะ
อ่า ผมคิดว่าจุดยืนของเราเรามีจุดยืนชัดเจนว่าเราไม่สนับสนุนในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ก้าวไกลคุณถอยเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็คุยกันได้
อืม ถ้าเขาไม่ถอยและจับมือกันอยู่ที่ว่าคล้ายๆกับแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างแบบนี้เราก็อยู่ด้วยกันอ่ะ
มันไม่ได้ครับมันไม่ได้อุดมการณ์เราเราเป็นพรรคการเมืองที่
ไม่ได้เลยเหรอ
อยู่ใน ระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจุดยืนคุณไม่ถอยหนึ่งหนึ่งสองเราก็ไม่ร่วมกับคุณ
อืม
แต่ถ้าจุดยืนคุณถอยหนึ่งหนึ่งสองคุณก็คุยกับเราได้อันนี้ชัดเจนครับ
อืม เห็นว่าประชาธิปัตย์ตรวจสอบกรณีคุณทักษิณอย่างหนักหน่วงยื่นซักฟอกเลยไหมคะ
ศึกซักฟอกมันยังเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
นะครับมันต้องรอให้พรรคก้าวไกลยื่นว่าซักฟอกไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่เราเป็นพรรคร่วมประเด็นคุณทักษิณเนี่ยไม่ต้องมองเป็นประเด็นการเมืองไอ้นี่มันเป็นประเด็นทางสังคมที่สังคมมีความเคลือบแคลงสงสัยถูกไหมครับแต่ถ้าประเด็นดิจิตอลวอลเล็ตนี่เป็นประเด็นการเมือง
อืม อืมแล้วอย่างดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยค่ะคิดว่าปลายทางจะไปหยุดที่ตรงไหนคะ
ก็ผมคิดว่าหนึ่งก่อน ถ้านายกสมองไม่กลับ นายกต้องจำได้ว่าเก้าเดือนที่ผ่านมาที่หาเสียงทุกจังหวัดเนี่ย ที่กล้าประกาศว่าผมจะแจกเงินคนละหมื่นอายุสิบหกปีหรือสี่ปีขึ้นไปผมจะไม่กู้ด้วย แต่ถ้าวันนี้นายกกลับมาพูดอย่างคือนายกเป็นโรคอัลไซเมอร์สมองกลับ
แต่ทิศทางคือกู้เงินแล้วนะ
ถ้ากู้เงินนั่นคือสมองกลับไหม
อ้าว
แค่คำพูดที่คุณพูดมาเก้าเดือนที่แล้ว คุณยังตบัดสัตย์กับประชาชนผู้สร้างคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ววันข้างหน้าเนี่ยคุณจะตบัดสัตย์กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังคุณไม่ได้เหรอ
คุณแทนว่าประเด็นนี้เนี่ยในมุมการเมืองของเพื่อไทยเขาเสียคะแนนนิยมหรือยัง
เอาเสียอยู่แล้วครับ
อืม
เพื่อไทยวันที่เสียวันแรกคือวันที่คุณตบัดสัตย์จับมือสองลุงอันนี้คุณเสียละ
อ่าอันนั้นครั้งที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า ครั้งที่สอง คุณไม่สามารถทำดิจิตอลวอลเล็ตได้คุณเสียครั้งที่สอง
อืม
ครั้งที่สามถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณไม่ได้ทำอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเสียอยู่แล้ว
อืม
ครั้งที่สี่ถ้าคุณไม่ได้นิรโทษกรรมให้กับ ผู้ชุมนุมทางการเมืองเรียกร้องการเมืองสี่สี่ข้อนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อไทยคะแนนนิยมลดลง
มองว่าทิศทางการเมืองหลังจากนี้ค่ะคุณแทน มันจะพอมีพื้นที่ให้พรรคทางเลือกที่สามได้อยู่จริงๆใช่ไหม
ผมเชื่อว่ามี
เพราะการเลือกตั้งคราวที่แล้วมันเหมือนมีพรรคที่เป็นทางเลือกที่สามเยอะแต่ได้คะแนนกันน้อยมากเลยอ่ะ
ไอ้นั่นถึงเวลาในวันที่อยู่ในช่วงเลือกตั้ง
อ่า
ระหว่างทางกว่าจะถึงวันรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่า target ตลาดนี้มี
อ่า
แต่คุณต้องสร้างแต่วันนี้นะ
อืมอืม
ไม่ใช่คุณไปสร้างวันที่เลือกตั้ง
นั่นน่ะสิ
เห็นไหมวันที่เลือกตั้งเนี่ย เดิมทีมันแข่งเพื่อไทยกับพลเอกประยุทธ์
อืม
ถูกไหมฮะแต่ก้าวไกลก็สร้างมา
อืม
แล้วก็ปั้นนโยบายมา จนคนเนี่ยเบื่อ พลเอกประยุทธ์ เบื่อเพื่อไทย คนเลยเทคะแนนให้ก้าวไกล
ตอนนี้กระแสหนึ่งประเทศสองนายกกำลังมาแรงมากเลยค่ะ คุณแทนคิดว่ายังไง
ผมคงไม่ไป ก้าวล่วงโจมตีว่ามีสองนายกหรอก แต่ผมฝากถึงคุณทักษิณชินวัตรว่า เสียนิดเนี่ยนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย เขาตบัดสัตย์กับพี่น้องประชาชนมาได้แล้วนะในเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นผมเป็นห่วงท่านนายกทักษิณ
อืม
ว่าวันหนึ่งเขาจะได้หน้าลืมหลัง
หืม
ก็เขาได้เป็นนายกแล้วก็อาจจะลืมนายกทักษิณเนี่ย
ว้ายเดี๋ยวก่อนนะเขารักกันไม่ใช่เหรอคะ
การนี้ผมพูดในความเป็นห่วงในฐานะปวงชนชาวไทยที่ท่านทักษิณเคยสร้างคุณูปการให้กับประเทศ
อืม
เป็นห่วงว่า พฤติกรรมของคนโรคสมองกลับเนี่ย เขาสามารถตบัดสัตย์กับพี่น้องประชาชนได้ แล้วคุณทักษิณคนที่ให้ความข้อเสนอแนะความคิดเขาวันหนึ่งเขาอาจจะทำได้ด้วยเหมือนกันนี่ผมเป็นห่วง
อืม
ฝากถึงรัฐบาลนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับอย่าสร้างพฤติกรรมเป็นรัฐบาลศรีธนญชัยงบประมาณวันนี้ สามจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยคุณใช้พางก่อนไปกี่ล้านล้านแล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณมีงบประมาณใช้ในมือแล้วเราก็จะดูว่านโยบายรัฐที่คุณประกาศไว้คุณได้ทำแล้วหรือยัง